หลังจากท้าวสหบดีพรหมสร้างกรุงลงกาประทานให้จตุรพักษ์ลงไปปกครองมีลูกเป็นยักษ์ชื่อลัสเตียนขณะที่ทางฝั่งกรุงศรีอยุธยาท้าวอโนมตันสวรรคตอัชบาลซึ่งเป็นโอรสก็ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยาสืบมาในขณะนั้นมียักษ์นิสัยพาลตนหนึ่งชื่ออสุรพรหมหรืออสุรพักษ์ในที่นี้จะขอเรียกอสุรพักษ์อาศัยอยู่บริเวณเนินเขาจักรวาลมีความทะเยอทะยานอยากเป็นใหญ่ในสามโลกจึงเพียรพยายามมาเข้าเฝ้าพระอิศวรเป็นประจำติดต่อกันมานานหลายปีจนครั้งหนึ่งประจวบเหมาะอสุรพักษ์ก็มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเช่นเคยแล้วก็ทูลพระองค์ว่าตนเองได้มอบตนเป็นข้ารองบาทพระองค์มาช้านานยังไม่เคยได้รับพรอันใดจากพระองค์เลยวันนี้จึงขอประทานคทาเพชรและขอพรอย่าให้มีใครเอาชนะตนได้เมื่อพระอิศวรได้ฟังรู้สึกเมตตาจึงประทานคทาเพชรและให้พรตามที่อสุรพักษ์ขอเมื่อได้รับอาวุธและพรจากพระอิศวรแล้วก็เหาะกลับไปด้วยความกำเริบใจเมื่ออสุรพักษ์กลับไปแล้วท้าวมาลิวคพรหมพี่ชายของธาดาพรหมผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่อสุรพักษ์ขออาวุธและพรจากพระอิศวรจึงกราบทูลติติงพระองค์ไปว่ายักษ์อสุรพักษ์นี้เป็นยักษ์อันธพาลนิสัยไม่ดีการที่พระองค์มอบคทาเพชรและพรวิเศษให้แก่มันไปนั้นจะสร้างความเดือดร้อนไปทั่วแม้แต่ท้าวอัชบาลแห่งกรุงศรีอยุธยาไม่อาจเอาชนะมันได้เป็นแน่จึงขอให้พระองค์ช่วยมอบอาวุธและพรเพื่อนำไปมอบแก่ท้าวอัชบาลให้สามารถเอาชนะยักษ์ตนนี้ได้ด้วยเถิดเมื่อพระอิศวรได้ฟังก็นึกขึ้นได้ว่าตนได้ให้อโนมตันไปครองกรุงศรีอยุธยามาช้านานตอนนี้อัชบาลผู้บุตรได้สืบราชสมบัติแทนบิดาแล้วตนนั้นไม่ได้สนใจหลงลืมไปเสียนานจึงโปรดประทานพระขันเพชรและพรฝากมาลิวคพรหมให้อัญเชิญไปมอบแก่ท้าวอัชบาลที่กรุงศรีอยุธยาการนำเทพอาวุธและพรจากพระอิศวรไปมอบให้อัชบาลที่กรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ทำให้อัชบาลและท้าวมาลิวคพรหมกลายเป็นสหายกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอสุรพักษ์เมื่อได้อาวุธเป็นคทาเพชรและพรที่ว่าไม่มีใครรบชนะได้ด้วยความหยิ่งผยองอยากจะเป็นใหญ่กว่าผู้ใดทั่วทั้งสิบทิศสามโลกจึงเหาะออกเขาจักรวาลมุ่งหน้าไปยังสวรรค์แล้วร้องประกาศก้องไปทั่วทั้งสวรรค์ว่าตัวกูชื่ออสุรพักษ์ศักดาไม่มีใครเทียบได้แล้วก็เข้าสู้รบทำร้ายเหล่าเทวดาและฤาษีแต่ไม่มีใครสู้ฤทธิเดชของอสุรพักษ์ได้ต่างพากันหลบหนีวุ่นวายไปทั่วทั้งโลกและสวรรค์มีเทวดาและฤาษีบางกลุ่มหลบหนีไปถึงกรุงศรีอยุธยาจึงแจ้งแก่ท้าวอัชบาลให้ทรงทราบว่าบัดนี้อสุรพักษ์ก่อความวุ่นวายไปทั่วทั้งโลกและสวรรค์ถึงตอนนี้ยังคงสู้รบอยู่กับเหล่าเทวดาและฤาษีบริเวณเนินเขาพระสุเมรุและขอร้องให้ท้าวอัชบาลช่วยปราบยักษ์ตนนี้เสียเมื่อท้าวอัชบาลได้ฟังดังนั้นก็ตเตรียมกองทัพขึ้นทรงมหาพิชัยราชรถขับม้าเหาะมุ่งหน้าไปยังเนินเขาพระสุเมรุเมื่ออสุรพักษ์เห็นมหาพิชัยราชรถห้อมล้อมด้วยหมู่เทวดามากมายตรงมาทางตนก็สงสัยจึงประกาศร้องไปว่าเอ็งเป็นใครกันทำไมถึงไม่รู้จักเกรงกลัวกูกูอสุรพักษ์ผู้มีฤทธิ์ที่ทั้งโลกนี้หามีผู้ใดเอาชนะได้ไม่แล้วพูดต่อด้วยความมั่นใจในฤทธิเดชและพรที่ได้จากพระอิศวรต่อไปว่าเอ็งเป็นแต่เพียงมนุษย์น้อยเปรียบดังหิ่งห้อยกระจิตริดหรือจะมาแข่งแสงพระอาทิตย์ชีวิตจะม้วยไม่พริบตาฝ่ายอัชบาลได้ฟังดังนั้นก็ตอบกลับไป ตัวมึงดั่งหนึ่งมฤคากูคือพยราชสีห์ทรงนามอัชบาลธิบดีผ่านบุรีอยุธยาสุธาทานฤาษีเทวาสุราลัยเชิญกูให้มาสังหารเพราะมึงประพฤติใจพาลขุนมารจะม้วยชีวันเมื่อได้ฟังดังนั้นอสุรพักษ์ก็โกรธแค้นพุ่งเข้ารบสู้กับอัชบาลเป็นพลวันฝ่ายอสุรพักษ์ได้ทิ้งเงื้อคทาเพชรฟาดเข้าใส่อัชบาลอัชบาลจึงยกพระขันขึ้นตั้งรับโดยทันทีทันใดผลปรากฏว่าคทาเพชรของอสุรพักษ์ที่ฟาดลงไปถูกพระขันเพชรของอัชบาลแล้วขาดออกเป็นสองท่อนทำให้อสุรพักษ์ขาดอาวุธสิ้นฤทธิ์ต่อสู้อัชบาลจึงสังหารอสุรพักษ์ได้อย่างง่ายดายหลังจากได้สังหารแล้วอัชบาลจึงใช้พระขันเพชรตัดคอสุรพักษ์นำขึ้นมหาพิชัยราชรถเหาะกลับไปยังกรุงศรีอยุธยาท่ามกลางความชื่นชมยินดีของเหล่าเทวดานางฟ้าเมื่อกลับถึงกรุงศรีอยุธยาก็เอาหัวของยักษ์อสุรพักษ์นั้นมาเสียบและสาปไว้ให้ทำหน้าที่เฝ้าอุทยานในกรุงศรีอยุธยาฝ่ายมาลิวคพรหมก็เข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอลาไปพำนักที่เนินเขาพระสุเมนจึงมาขอพรจากพระอิศวรให้มีวาจาสิทธิ์พูดอะไรก็จะเป็นไปตามนั้นฝ่ายพระอิศวรเห็นว่ามาลิวคพรหมเป็นคนที่ซื่อตรงจึงมอบพรให้ตามที่ขอและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าท้าวมาลิวราชไปประจำอยู่ที่เชิงเขาพระสุเมนฝ่ายท้าวสหมลิวันหนีพระนารายณ์จากทวีปรังกาไปอยู่เมืองบาดาลเมื่อรู้ว่าท้าวสหบดีพรหมสร้างกรุงลงกาและให้จตุรพักษ์ซึ่งเป็นเชื้อสายพรหมและเป็นญาติมาปกครองก็เกิดความยินดีจึงประทับบุษบกแก้วขึ้นมาจากเมืองบาดาลผ่านสะดือทะเลขึ้นมาเพื่อเดินทางมาเข้าเฝ้าท้าวจตุรพักษ์ยังกรุงลงกาแล้วมอบบุษบกแก้วอันเป็นพาหนะวิเศษที่พระอิศวรมอบให้สามารถพาไปได้ทุกแห่งหนสมดังใจนึกเว้นแต่เพียงอย่างเดียวคือห้ามมีให้สตรีที่เป็นม่ายนั่งตามคำสาปของพระอิศวรเมื่อสหมลิวันมอบบุษบกแก้วให้จตุรพักษ์ไว้เป็นของขวัญต่างหน้าแล้วก็เดินทางกลับไปอยู่เมืองบาดาลตามเดิมส่วนท้าวจตุรพักษ์ได้ปกครองกรุงลงกาสืบต่อมาอีก หกหมื่น ปีก็เสด็จสู่สวรรคาลัยเอาเป็นว่าตอนนี้มีความสำคัญคือการสะสมอาวุธวิเศษเพราะทางฝั่งอยุธยามีพระขันเพชรและอาวุธที่พระอิศวรมอบให้อโนมตาลเป็นเทพสัตราวุธประจำเมืองส่วนฝั่งกรุงลงกาก็มีคทาฉัตรแก้วโมลีที่สหบดีพรหมมอบไว้และได้บุษบกแก้วของพระอิศวรมาเพิ่มเป็นเทพสัตราวุธประจำกรุงลงกาต่อจากนี้ไปต้องรอติดตามว่าเกิดอะไรกับอัชบาลแห่งกรุงศรีอยุธยาและเกิดอะไรกับลัสเตียนแห่งกรุงลงกาใครจะถือกำเนิดขึ้นมาอีกระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามใครจะมาก่อนมาหลังรอติดตามกันอีกนิดเพราะตัวละครหลักในตอนเริ่มต้นก็พากันล้มหายตายจากไปหมดทั้งจตุรพักษ์และอโนมตันกรุงมหาพิชัยลงกาเมื่อท้าวจตุรพักษ์ถึงแก่สวรรคาลัยลัสเตียนก็ขึ้นเสวยราชเป็นกษัตริย์ครองกรุงพิชัยลงกาต่อจากพระบิดามีพระมเหสีห้าองค์ครั้งหนึ่งท้าวมาลิวราชเดินทางมายังกรุงลงกาเพื่อจะพบน้องชาย แต่เมื่อมาถึงก็เสียใจโดยไม่ทราบมาก่อนว่าจตุรพักษ์นั้นสวรรคตไปแล้วจึงทำได้เพียงฝากฝังให้ลัสเตียนผู้เป็นหลานปกครองกรุงลงกาให้ร่มเย็นเป็นสุขแล้วลากลับไปประทับยังเขาพระสุเมนดังเดิม เวลานั้นเมืองโสลดซึ่งเป็นเมืองอสูรปกครองโดยตรีบูรัมเป็นราชาอสูรผู้เกรงไกรใครๆก็เกรงขามในฤทธิเดชครั้งหนึ่งตรีบูรัมต้องการที่จะมีฤทธิเดชที่เหนือกว่าเทพเทวาทั้งปวงแม้แต่พระนารายณ์ก็ไม่อาจเอาชนะได้จึงจัดทำพิธีกองกูลอัคคีบูชาไฟใต้ต้นรังใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำสารภูใช้เวลานานถึงเจ็ดปีเจ็ดวันจึงสำเร็จพิธี ฝ่ายพระอิศวรประทับอยู่บนพระที่นั่งแห่งไกรลาศวิมานได้เพ่งตาทิพย์ลงมาเห็นตรีบูรัมธรรมพิธีอยู่ริมน้ำสารภูก็ทรงโคอุสุภราชวัวพาหนะของพระอิศวร แล้วเหาะมาหาตรีบูรัมและถามไปว่าที่มาทำพิธีกองกูลอัคคีเป็นเวลาช้านานถึงเจ็ดปีเจ็ดวันมีประสงค์อะไรตรีบูรัมจึงทูลตอบไปว่าต้องการพรศักดิ์สิทธิ์ให้มีฤทธิเดชมหาศาลแม้แต่องค์พระนารายณ์ก็มิอาจจะสังหารตนได้ พระอิศวรจึงประทานพรตามที่ขอแล้วกำชับว่าเมื่อได้พรแล้วจงอย่านำไปใช้ในทางไม่ดีอย่าใช้ย่ำยีทำร้ายคนอื่นขอให้จำคำสั่งสอนของกูเอาไว้ให้ดีแล้วจงกลับไปปกครองกรุงโสรสให้มีความสุขเถิด ฝ่ายตรีบูรัมก็รับปากพระอิศวรว่าจะปกครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรมประพฤติความดีไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่พระอิศวรจึงทรงโคอุสุภราชกลับสู่วิมานไกรราชสถานดังเดิม ฝ่ายตรีบูรัมกลับถึงนครโสรสก็ผิดคำพูดต่อพระอิศวรกำเริบในอิสริยศประพฤติชั่วไม่เกรงใจผู้ใดด้วยการเหาะขึ้นไปบนสูงสวรรค์แล้วบังคับนางฟ้านางสวรรค์ซึ่งเป็นหญิงรับใช้ของเหล่าเทวดา ให้มาร่วมรักเป็นหญิงรับใช้ของตนในทุกสวรรค์ชั้นฟ้าตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชชั้นดาวดึงส์ยามาดุสิตล่วงไปถึงชั้นนิมมานอรดีปรนิมมานอรดีก็ไม่มีว่างเว้นเที่ยวประพฤติบังคับเริงรักกับนางฟ้าจนสมใจตนแล้วจึงเหาะกลับเมืองโสรส เหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหกชั้นฟ้าต่างก็ได้รับความเดือดร้อนได้รับความอับอายกันทั่วหน้าต่างก็พากันมาเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรราชเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อพระอิศวรทราบเรื่องก็โกรธที่ยักษ์ตรีบูรัมผิดสัตย์วาจาที่ให้ไว้กับตนใช้พรวิเศษในทางที่ไม่ถูกไม่ควร จึงปรึกษากับพระอินทร์ศึกคราวนี้คงจะไม่มีผู้ใดปราบตรีบูรัมได้แม้แต่พระนารายณ์หรือพระพรหมก็คงเอาชนะพญามารผู้นี้ได้เนื่องจากได้รับพรวิเศษจากตนจึงเรียกเทวาผู้ใกล้ชิดชื่อจิตุบทและจิตุบาทให้ไปเชิญพระนารายณ์และพระพรหมมาช่วยกันหาทางเอาชนะศึกนี้เพื่อความสุขสงบไปทั่วโลกมนุษย์สวรรค์ชั้นฟ้าและบาดาล เมื่อพระนารายณ์และพระพรหมมาเข้าเฝ้าพระอิศวรก็ตรัสว่าการปราบยักษ์ตรีบูรัมครั้งนี้เป็นศึกที่ใหญ่หลวงนักจะต้องถูกเล่าขานต่อไปอีกยาวนานตราบเท่าการเล่าขานเรื่องพระนารายณ์อวตารปราบยักษ์เพราะด้วยพรวิเศษที่ได้รับไปว่ามิมีใครสังหารได้องค์พระอิศวรจึงต้องออกโรงไปทำศึกด้วยตนเอง แล้วก็คิดอุบายสร้างอาวุธเพื่อใช้สังหารพญายักษ์ตรีบูรัมโดยเอาพลังของพระพรหมสร้างเป็นเสื้อเกราะแล้วใช้กำลังของพระสุเมนเป็นคันศรชื่อมหาโลหโมลีแล้วเอาพญาอนันตนาคราชให้มาเป็นสายธนูเอากำลังพระนารายณ์เป็นลูกธนูกลายเป็นอาวุธที่วิเศษสุดไม่มีเทพสัตราวุธใดๆเทียบได้สำหรับใช้ฆ่าตรีบูรัม เมื่อมีอาวุธแล้วก็สั่งจัดกองทัพโดยจัดแบ่งหน้าที่คือพระคันธกุมารลูกชายพระอิศวรเป็นทัพหน้าคุมอสูรหน่วยพิฆาตพระราหูเป็นคนถือธงชัยประจำทัพพระพิเนตรพิคเนตลูกองค์พระอิศวรอีกองค์ที่มีหัวเป็นช้างเป็นแม่ทัพคุมกองทัพปีกซ้ายคุมผีพรายพระพินายน้องชายพระพิเนตรเจ้าแห่งช้างผู้สร้างช้างเอราวัณเป็นแม่ทัพคุมกองทัพปีกขวาคุมคนทัน พระกาฬเทพแห่งเวลาที่ล่วงรู้การเกิดการตายของสรรพสิ่งคุมกองเสบียงและเหล่าวิทยาธรท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเจ้าแห่งยักษ์เป็นกองดูแลอาวุธคุมพวกยักษ์พระเพลิงเจ้าแห่งไฟเป็นกองหลังคุมพวกอสุรกายและพูดมีพระอิศวรทรงโคสุภราชเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็ยกทัพไปล้อมเมืองโสรถของตรีบูรัมไว้ตรีบูรัมเมื่อเห็นมีทัพมาล้อมเมืองไว้โดยมิได้รู้ว่าเป็นทัพใครก็โกรธ เรียกไพร่พลเสนายักษ์เตรียมจัดทัพไว้รับมือเหล่าข้าศึกแล้วจัดกระบวนทัพทรงมหาพิชัยราชรถออกไปรับศึกนอกเมืองเมื่อเผชิญหน้ากับพระอิศวรจึงได้รู้ว่าศึกประชิดเมืองครั้งนี้เป็นทัพขององค์พระอิศวรก็เกิดความเกรงกลัวแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมาแต่ก็ร้องถามไปว่าตนเองทำผิดอันใดพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ถึงได้ยกทัพมารังแกพระอิศวรจึงตอบว่ามึงผิดคำสัตย์ที่ให้ไว้ในวันขอพรประพฤติผิดธรรมเนียมประเพณีสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจแก่มนุษย์ฤาษีเทวาและนางฟ้าไม่อาจอย่างสงบสุข ได้ฟังดังนั้นแล้วตรีบูรัมยังคงใจกล้าจะรบให้มันได้รู้ไปว่าถ้าแพ้ก็แพ้พระอิศวรถ้าถึงตายก็คงเป็นพรหมลิขิตว่าต้องตายจึงสั่งเหล่าทหารให้เข้ารบกับกองทัพของพระอิศวรอย่างกล้าหาญฝ่ายพระคันธกุมารก็นำทัพผีเข้าตีทัพยักษ์แตกพ่ายกลับไปเมื่อตรีบูรัมเห็นฝ่ายตนเพลียงพล้ำก็ชักราชรถออกมาสู้รบเองเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนไปถึงสวรรค์ ดังแผ่นดินจะทรุดด้วยฤทธิ์ของพญายักษ์ เมื่อพระอิศวรเห็นตรีบูรัมออกมารบด้วยตนเองก็ขับโคออกไปแล้วพระอิศวรก็หยิบศรพระนารายณ์ขึ้นผ้าสายแล้วก็ยิงออกไปแต่ยิงไปสามครั้งก็ไม่หลุดจากสายเนื่องจากพระนารายณ์ที่เป็นศรนั้นกำลังนอนหลับสนิทด้วยความโกรธของพระอิศวรจึงขว้างธนูออกไป เมื่อลูกศรตกถึงพื้นพระนารายณ์ถึงตื่นจากหลับแล้วเข้ามากราบพระอิศวรเพื่อขออภัยแล้วบอกกับพระอิศวรว่าที่ตนหลับไปนั้นเป็นเพราะพรวิเศษของพระอิศวรเองที่ให้กับตรีบูรัมไว้ว่าแม้แต่พระนารายณ์ก็มิอาจฆ่าขุนมารผู้นี้ได้จึงส่งผลให้พระนารายณ์นอนหลับพระอิศวรมิอาจยิงธนูเพื่อฆ่าตรีบูรัมผู้นี้ได้ เมื่อพระอิศวรทราบดังนั้นก็หายโกรธพระนารายณ์และบอกว่าเมื่อธนูนี้สังหารตรีบูรัมไม่ได้เราจะใช้ตาไฟตาที่สามกลางหน้าผากพระอิศวรบันดาลเพลิงกรดให้เผาตรีบูรัมแต่ถ้าตาไฟเปิดไฟจะไม่ทุกสิ่งทุกอย่างพระอิศวรจึงใช้กล้องมณีคล้ายๆกล้องส่องทางไกลโบราณแบบที่ดูด้วยตาข้างเดียว ส่องเล็งไปที่ตัวยักษ์ตรีบูรัมแล้วก็เปิดตาไฟพริบตาเดียวไฟกรดก็เผาไม่ตรีบูรัมสิ้นชีพไปเหมือนการใช้แว่นขยายรวมแสงแดดเผากระดาษที่เคยเล่นตอนเด็กๆเลย เมื่อจบศึกตรีบูรัมครั้งนี้พระอิศวรจึงสั่งให้มอบธนูมหาโลหโมโลเก็บไว้ที่กรุงมิถิลาธนูนี้จะมีความสำคัญมากในภายหน้าแต่ยังไม่บอกตอนนี้ ส่วนกรอแก้วนั้นให้พระอัคคตดาบทเป็นผู้เก็บรักษาไว้เพื่อมอบให้กับพระนารายณ์ที่จะอวตารลงมาปราบยักษ์ในภายภาคหน้าแล้วก็ยกทัพกลับเข้าไกรลาศ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สวรรค์มีหกชั้นเรียกว่าช่อกามพัจรภูมิ ชอแปลว่าหกเป็นชื่อกันที่สิบสองในมหาชาติชาดก พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพระเวสสันดร พระการเทพแห่งเวลาผู้ล่วงรู้การเกิดการดับของสรรพสิ่งพระการหรือพระการชัยศรีกายสีดำเป็นเทพแห่งวิญญาณควบคุมวิญญาณเป็นพ่อของนิลพัฒน์ทหารลิงของพระรามบางตำราว่าพระอิศวรมีบุตรสามคนได้แก่พระคันธกุมารพระพิเนศหรือพิฆเนศเจ้าแห่งศิลปวิทยาความรู้ทั้งปวงพระพินายเจ้าแห่งช้างทั้งปวงบางตำราว่าพระพินายเป็นอีกปางหนึ่งของพระพิฆเนศ